นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปอบรมหรือเอาไปดูแลได้นะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องคัดค้านไม่อยากให้น้องติดคุกแต่น้องทำแล้วน้องต้องรับผิดสิ่งทำข้าวมีให้กินสามมื้อนะครับก็กินข้าวเสียนะครับจะอดให้ตายตรงเนี้ย ก็สิทธิ์น้องน้องอยากตายน้องตายน้องก็ตายไปเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องไม่อยากตายยังรักษาชีวิตไปก็ทานข้าวนะ ทางสปปสมีอะไรจะพูดตรงนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ก็ มันก็เป็น ความผิดซ้ำซากนะคะเพราะถ้าสมมติว่า เขาได้ออกสมมติว่าเขาอดอาหารแล้วเขาได้ออกมาเขาก็ มาก่ออีกเพราะดูแล้วว่าครั้งแรกเขาก็ยังไม่มีสำนึกเขาก็ยังมาทำครั้งสองครั้งสามได้ฉะนั้นนะคะเราก็ต้องดูบริบทของเขาว่าเขาอดเพื่ออะไรแล้วสิ่งที่เขา
อดจริงหรือเปล่า
ใช่อดจริงหรือเปล่าครั้งล่าสุดที่พี่เห็นอดออกมาก็พอออกมามันไม่เหมือนสภาพที่เหมือนคนอดนะก็ยังเหมือนคนอุดมสมบูรณ์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอย่ามาใช้คำว่าอดอาหารเป็นข้ออ้างนะคะเพราะตอนที่คุณกระทำผิดทำไมไม่เห็นคุณมีอันนู้นมาอ้างอันนี้มาอ้างบ้างอะแต่ตอนที่เวลาผลของการกระทำของคุณมาแล้วคุณจะมีมาเข้าอ้างอย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ตอนคุณทำคุณไม่คิดแต่เวลามันมีผล กระทบมาแล้วคุณได้รับผลที่คุณกระทำแล้วคุณจะมาคิดมาเรียกร้องนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่อะค่ะ
แล้วผลที่กับวิกฤตโน่นวิกฤตนี่วิกฤตนั่นแล้วก็จะต้องปรากฏว่าขอเป็นเหตุให้จะต้องออกมารักษาตัวโรงพยาบาลวิกฤตต่อก็จะต้องปล่อยตัวชั่วคราวซึ่งศาลเนี่ยต้องใช้คำว่าไงเดี๋ยวกลายเป็นละเมิดท่านก็เมตตา
ท่านเมตตา
ปล่อยตัวชั่วคราวก็ผลออกมาคือออกมาก็มากระทำกรรมซ้ำๆจนกระทั่ง ละเมิดข้อตกลงในการปล่อยตัวชั่วคราวจึงเป็นเหตุถึงวันนี้แล้วก็มาวนเรื่องเดิมก็คือเหมือนปี66ที่ทำไว้วันที่ก็วันเดียวนะมกราคมกุมภาพันธ์เหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะออกมาก็มาอดอาหารซึ่งก็ไม่รู้อดอาหารทิพย์ตอนนี้เราไม่รู้แต่ว่าเชื่อว่าแพทย์เขารับรองกันมาแต่ว่าเราไม่เชื่อว่าเขาอดแต่ว่าในเมื่อแพทย์บอกว่าอดก็อดแต่อดแล้วเนี่ยตกลงถ้าปล่อยมาแล้วมา
ใช่ครับ ใช่
กี่ทีแล้ว
ทำกิจกรรมซึ่งผิดเงื่อนไขเช่นเดิมอีกใครจะรับผิดชอบเอาง่ายๆนะฮะอย่างคราวนี้ที่ออกมาก็คือในเรื่องของการคุกคามควรเสด็จเนี่ย
นาทีครึ่งตัดไปแล้วรอบ 2 นาทีนาทีครึ่งซ่อมไป มันส่งไม่ได้ ส่งนาน
อืมใช่ครับ
ถ้าศาลไม่ปล่อยตัวชั่วคราวจากการที่อดอาหารคราวที่แล้วก็ไม่เกิดในเรื่องของการ
เน็ตไม่ดี
คุกคามผมใช้คำว่าคุกคามควรเสด็จไม่เกิดเรื่องที่พารากอน
ใช่แล้วก็
หรือถ้าพารากอนไม่เกิดเนี่ยอาจจะไปเกิดเรื่องที่เยาวราชซึ่งใหญ่กว่านั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมถามว่าคนที่พิจารณาให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเขารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงเพราะว่ามันมีความแตกแยกในสังคมข่าวมันก็เกิดขึ้นไปแล้วทั้งเท็จทั้งจริงและผู้ที่รับกรรมนั้นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ครับ
ใช่ ใช่กว่านั้นอีก ใช่ครับ ก็คือเราอดอันนี้ครับปล่อยมาแล้วจากครั้งแรกเราก็ไม่ว่าครั้งสองเราไม่ว่าแต่พอครั้งนั้นสุดนะครับถึงขั้นประชาชนสองฝ่ายมาตีกันทะเลาะกันเนี่ย มันรุนแรงมันทำให้สังคมแตกแยก
นั้นคนเหล่านี้คือคนที่ไม่นิ่งเฉยด้วยวิธีการของเขาบางคนไม่สะดวกมาแต่การลงชื่อถ้าสะดวกนะฮะ
ใช่ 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 ครับ
ก็สามารถมาลงชื่อแบบนี้ได้อันนี้ก็เสร็จไปแล้ว
ครับผมก็เสร็จแล้วแต่ว่าเราจะการลงชื่อไปเรื่อยๆเพื่อใช้ในการขัดขวางหรือคัดค้านการประกันตัวครั้งต่อไปด้วยครับ
ผมผู้ประสานงานสปปสนะครับในฐานะที่เกี่ยวข้องกับคดีโดยตรงเพราะว่า ผมคือคนที่แจ้งความมาตรา112กับนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นะครับเป็นผู้กล่าวหาร่วมกับพนักงานสอบสวนที่สน.ปทุมวันในคดีที่ ทำโพลขบวนเสด็จแล้วก็ไปป่วนที่วังสระปทุมนะครับผมเป็นผู้กล่าวหาที่2นะครับร่วมกับทางสืบของสวสืบของสน.ปทุมวันนะครับแล้วก็คดีที่2คดีไลฟ์สด นะครับป่วนขบวนเสด็จของสน.นางเลิ้งผมก็เป็นหนึ่งในพยาน นะครับที่ร่วมกับทางสน.นางเลิ้งเพราะฉะนั้น2คดีในมาตรา112ที่ทานตะวันโดนผมเกี่ยวข้องทั้ง2คดีเพราะฉะนั้นขอคัดค้านการประกันตัวทั้ง2คดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ